ฝากดูพี่โกให้พี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ สมัยตอนพี่กันเด็กๆอะพี่กัน วานิลา เกี๊ยว อร่อย ชื่นใจ ฝากคลิปกินไอติมของพี่กันไว้ด้วยนะคะ ฝากดูพี่โกให้พี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่อีกแล้วนะคะตอนเย็นพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ มืดฝนมา ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่อร่อย ชื่นใจ เดี๋ยวเราต้องดูดมือด้วย สดไหมคืนนี้ ชื่นใจกินร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆกินไอติม ไอติมกะทิสดอ่ะ อร่อยพี่กันแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสดเนี่ย ไอติมกะทิสดจะอร่อย กินไอติมไม่ชื่นใจนะคะ มันร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ มันว่าแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสด สดไหมคืนนี้ มาถึงหน้าบ้านเลย อร่อย วันนี้กินทั้งวัน อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนแต่ก็ มืดฝนนะคะ ดูแบบอบอ้าวมากเลยนะคะ ฝนน่าจะตกอีกแล้วนะคะ ตอนเย็นพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ มืดฝนมา ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่อีกแล้วนะคะ ตอนเย็นพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ มืดฝนมา ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ ฝากคลิปกินไอติมของพี่กันไว้ด้วยนะคะ ฝากดูพี่โกให้พี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ อร่อย ชื่นใจ อร่อย ชื่นใจ อันว่าแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสด อร่อย ชื่นใจร้อนๆแบบนี้ ร้อนๆแบบนี้เรามากินไอติมกันดีกว่านะคะ ไอติมกะทิสดอ่ะ อร่อยพี่กะชอบกิน ไอติมมากนะ ไอติม รสกะทิอ่ะ เมื่อก่อนเขาจะมี ชื่นใจกินร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆกินไอติม อร่อย อีกแล้วนะคะ ตอนเย็นพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ มืดฝนมา ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่อีกแล้วนะคะ ตอนเย็นพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ มืดฝนมา ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ ฝากคลิปกินไอติมของพี่กันไว้ด้วยนะคะ ฝากดูพี่โกให้พี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ว่าแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสด กันว่าแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสด กันว่าแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสด อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนแต่ก็ มืดฝนนะคะ ดูแบบอบอ้าวมากเลยนะคะ ฝนน่าจะตกอีกแล้วนะคะ ตอนเย็นพี่กันไม่แน่ใจว่าพี่กันจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ มืดฝนมา ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ วันนี้กินทั้งวัน จบกันเดี๋ยวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนแต่ก็ มืดฝนนะคะ ดูแบบอบอ้าวมากเลยนะคะ ฝนน่าจะตกที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุด ไอติมกะทิสด อร่อยพี่กันแต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสดเนี่ย ไอติมกะทิสดจะอร่อย มาถึงหน้าบ้านเลย สดไหมคืนนี้ อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนแต่ก็ มืดฝนนะคะ ดูแบบอบอ้าวมากเลยนะคะ ฝนน่าจะตก วานิลา เดี๋ยว อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนแต่ก็ มืดฝนนะคะ ดูแบบอบอ้าวมากเลยนะคะ ฝนน่าจะตกสดไหมคืนนี้ แต่นี่มันไม่ใช่ไอติมกะทิสดเนี่ย ไอติมกะทิสดจะอร่อย อร่อย ไอติมกะทิสดอ่ะ อร่อยพี่กัน สมัยตอนพี่กันเด็กๆอ่ะพี่กันจะชอบกิน ไอติมมากนะ ไอติม รสกะทิอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะเขาจะมี ชื่นใจกินร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆกินไอติม สดไหมคืนนี้